ลานรับลม Bed and Breakfast เป็นที่พักขนาดเล็กที่มีลักษณะเฉพาะ ให้บริการที่พักพร้อมอาหารเช้า โดยบ้านของเจ้าของที่พักที่นำมาปรับปรุง เพื่อให้บริการลูกค้าหรือนักท่องเที่ยว ซึ่งให้บรรยากาศเหมือนพักอยู่ในบ้านมากกว่าโรงแรมทั่วไป B&B ในภาษาไทยคือ เตียงและอาหารเช้า ซึ่งหมายถึงการให้บริการที่พักพร้อมอาหารเช้า ลักษณะเฉพาะของ B&B มักเป็นที่พักขนาดเล็กที่มีจำนวนห้องพักไม่มากนัก โดยทั่วไปไม่เกิน 10 ห้อง มักบริหารโดยเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของที่พักเอง ทำให้บรรยากาศมีความเป็นกันเองและเป็นส่วนตัวมากกว่าโรงแรม สัมผัสถึงความรู้สึกที่แตกต่าง B&B มักให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองสำหรับผู้เข้าพัก มีความอบอุ่นและเป็นกันเองมากกว่าโรงแรม ซึ่งอาจเป็นที่ดึงดูดสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการประสบการณ์การเข้าพักที่แตกต่าง อาหารเช้าเป็นส่วนหนึ่งของการบริการที่ B&B มักจะให้ความสำคัญ โดยมักเป็นอาหารเช้าที่ปรุงโดยเจ้าของที่พักเอง เรามีร้านอาหาร ชิมดูอาหารไทยฟิวชั่น ทำอาหารโดยเชฟ อาหารไทยที่ถนัดทั้งอาหารพื้นบ้านและอาหารฝรั่งเศส ให้บริการข้าวกล่อง สั่งงานเลี้ยง ร้านอาหาร เมื่อเปรียบเทียบกับโรงแรม B&B แตกต่างจากโรงแรมตรงที่ขนาดที่เล็กกว่า ความเป็นส่วนตัว และบรรยากาศที่เป็นกันเองและราคาไม่แพง สรุป B&B เป็นตัวเลือกที่พักที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหาที่พักที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นกันเอง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งแตกต่างจากโรงแรมทั่วไป และที่สำคัญราคาเบาๆ บริการห้องพักและร้านอาหาร 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา จองห้องพักโทร 0951599788 ค่ะ